ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองขลุง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองขลุง บริหารงานโดยนายมงคลพลายชมพูนุช ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเมืองกำแพงเพชร รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองขลุง มีบุคลากรจำนวน 14 คน ข้าราชการ 2 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 1 คน ครูกศนตำบล 9 คน บรรณารักษ์ 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ในปีงบประมาณ 2567 มีนักศึกษาหลักสูตรขั้นพื้นฐานจำนวน 979 คน และนักศึกษาเทียบระดับ 7 คน มีผู้จบการศึกษาหลักสูตรขั้นพื้นฐานจำนวน 118 คน มีการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนในปีงบประมาณ 2567 จำนวน 15 โครงการ ได้แก่ โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โครงการวัยรุ่นวัยใสหยุดตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร สกรอำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 โครงการค่ายอบรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมตามหลักค่านิยม 12 ประการ สกรอำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นประจำปีงบประมาณ 2567 โครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยประวัติศาสตร์ศรีเทพประจำปีงบประมาณ
เป็นต้น
2567 โครงการเปิดโลกการเรียนรู้โครงงานวิทยาศาสตร์สกรอำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 โครงการเยาวชนรุ่นใหม่รู้ทันภัยยาเสพติดสกรอำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 เป็นต้น และในปีงบประมาณ 2568 ภาคเรียนแรกมีนักศึกษาจำนวน 495 คน และได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนได้แก่โครงการเสริมสร้างความรู้โรคเอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรประจำปีงบประมาณ 2568 ต้น งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองขลุง ได้ดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2567 รูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 70 กลุ่ม 24 หลักสูตร มีผลการดำเนินงาน 471 คนได้แก่ หลักสูตรการทำน้ำพริกเผาไข่เค็ม หลักสูตรการทำหมูฝอย หลักสูตรการทำแหนมปลาส้ม หลักสูตรการทำแหนมหมูเป็นต้น การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองขลุง ได้ดำเนินการจัดจำนวน 2 โครงการ ได้แก่ 1 โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตสุขภาพดีทุกช่วงวัยชุมชนห่างไกลยาเสพติด อำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 2. โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตสุขภาพดีทุกช่วงวัยชุมชนห่างไกลยาเสพติด และป้องกันโรคติดต่อ สกรระดับอำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 ผลการดำเนินงาน 119 คน การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองขลุงได้ดำเนินการจัดจำนวน 2 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสกรอำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 2. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง ตามวิถีของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสกรระดับอำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 ผลการดำเนินงาน 55 คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองขลุงได้ดำเนินการจัดจำนวน 2 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมการคัดแยกขยะในครัวเรือน และการลดปริมาณขยะในชุมชนสกรอำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 2. โครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการปลูกต้นไม้และคัดแยกขยะในครัวเรือนสกรระดับอำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 มีผลการดำเนินงาน 80 คน งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองขลุง ได้ดำเนินการจัดโครงการจำนวน 5 โครงการ ผลการดำเนินงาน 5,782 คน ได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมการอ่านสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปีพุทธศักราช 2567 2. โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริม การอ่านประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 3. โครงการส่งเสริมการอ่านสกรส่งความสุขให้น้อง ประจำปีพุทธศักราช 2567 4. โครงการ 2 เมษาวันรักการอ่านประจำปีพุทธศักราช 2567 5. โครงการส่งเสริมการอ่านสร้างความรู้สู่ชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2567 การส่งเสริมพัฒนาบุคลากร ในปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคลองขลุงได้ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรในสังกัดเข้ารับการพัฒนาตนเองอาทิเช่น โครงการอบรมวิทยากรยุวกาชาดสำหรับครูสกรอำเภอคลองขลุงประจำปีงบประมาณ 2567 โครงการพัฒนาสมรรถนะครูสกรด้านการแนะแนว และให้คำปรึกษาปีงบประมาณ 2567 เป็นต้น รางวัลที่ได้รับ ในปีงบประมาณ 2567 รางวัลชมเชยการแข่งขันประกวดคลิปวีดิทัศน์ส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ภายได้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต รางวัลชมเชยการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสังกัดสกร ชื่อโครงงานเครื่องปิ้งย่างอัตโนมัติประหยัดพลังงาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชน ระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2567 ในชื่อผลิตภัณฑ์พริกแกงไทยดำสกรอำเภอคลองขลุง 17